เราจะหา super soft ในกล่องเยอะๆแบบนี้ได้ยังไง แค่ลองหามาดูเถอะนะ อันนี้เราเข้ามาในร้าน Synthesis Shop นี่หว่า มีคนกำลังมา ไม่อยากเชื่อเลยหมึกฉันหมด ในตอนกลางคืนแบบเนี้ย ฉันจะต้องหาหมึกให้เจอแล้วก็กลับไปที่หอดูดาวซะ ฉันควรจัดการเขาเลยดีไหม แต่เขาดูไม่ได้อันตรายนะรอก่อน เจ้าหญิงยา คุณคือ แปลว่ารู้จักใช่ไหม ฉันคิดถึงคุณเหลือเกิน Doctor Tot เจ้าหญิงกาเน็ต Doctor Tot รู้จักเขางั้นเหรอ Doctor Tot เนี่ย เป็นผู้มีความรู้ที่ได้รับการนับถือ แล้วก็เป็นอาจารย์ของเจ้าหญิง Master สไตเนอร์ คุณต้องเงียบลงหน่อยนะ ไม่งั้นคุณจะไปปลุกเจ้าของร้านอ่ะ แต่เจ้าหญิง คุณมาทำอะไรที่นี่ เรื่องมันยาวนะคะ เรากำลังตามหา super soft อยู่ตอนนี้ มันไม่มีเหตุผลที่เหมาะสมสำหรับสิ่งนี้ เราเนี่ยไม่ได้มาเพื่อขโมยหรือว่าทำอาชญากรรมอะไรทั้งนั้น สไตเนอร์จะร้อนตัวทำไม มีใครอยู่ข้างล่างน่ะ วิ่งเร็ว ฉันจะให้ super soft กับเธอทีหลัง วิ่งออกจากเทโนไป แล้วก็วิ่งไปเรื่อยจนกว่าจะเจอหอคอยที่สูงๆใหญ่ๆ หอคอยนั่นแหะคือบ้านฉันเองมันล็อกอยู่ แต่ว่าฉันจะปลดล็อกประตูให้แล้วก็รอเธอ โอเค เราไปกันเถอะ ขอบคุณค่ะ Doctor Tot เดี๋ยวเจอกันนะคะ อ๋อนี่คือเจ้าของร้าน อ๋อคุณเองเหรอ Doctor Tot ดีจังเลยที่นายมา ฉันเนี่ยหมึกหมดพอดี คุณควรจะเรียกผมนะ ผมอาจจะถูกว่าก็ได้ถ้าเกิดว่าคลังของเรามันมีอะไรผิดแปลกไปอะ เจ้าหญิง Doctor Tot น่าจะแปลกใจว่าเจ้าหญิงมาทำอะไร อ๋องั้นไอ้ตุ๊ดซี่คนเนี้ยมันจะให้ super soft กับเรางั้นเหรอ เขาชื่อทอดครับเจ้านายอะชิว <laughs> อะไรก็ช่าง ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าทันทารัสเนี่ย มีเมตตากับคนแก่ด้วยอ่ะ ฉันคิดว่า เราจะต้องดูแลเจ้าหญิงไปสักพักกันนะ ยังต้องดูอย่างนั้นเหรอ เขาคงไม่ให้ super soft กับนายหรอก ยกเว้นว่าถ้าเกิดนายไปกับเจ้าหญิงอ่ะ มันเป็นข้อตกลงนะเจ้าหญิง ผมกำลังขอให้คุณพามาคัสเนี่ยไปหาไอ้ทูตคนนี้ทอสต่างหาก ฉันก็จะไปอยู่แล้ว ถ้างั้นก็พักก่อนที่จะไปแล้วกัน ผมมั่นใจว่าเท็ดเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวแน่เลย ทอสต่างหาก เลือกชื่อเขาให้ถูกได้ไหมบาคุ อ๋อ ตอนนี้เราก็กลับเข้าไปไม่ได้แล้วนะคะ เหมือนเมื่อกี้เป็น cutscene ไปแล้ว มาคัสเราซื้อของมาให้นายใช้ นายจะได้มี ability ใช้กับเขาบ้าง อ้าวแต่มาคัสมันใส่ ability อะไรไม่ได้เลยค่ะ สงสัยจะเป็นที่ ตัวละครเขาหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นหอดูดาวที่ Doctor Tot อยู่นะคะ นี่ไงเข้าไปได้แล้ว โอเค โอ้ อะไรอ่ะ อ๋อ นั่นคือ Doctor Tot Doctor Tot เจ้าหญิงขอบคุณที่มานะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของฉันเอง นี่คือบ้านของคุณเหรอ ฉันเนี่ยเดินทางมาสักพักเพื่อตามหา คนที่จะสนับสนุนงานวิจัยฉัน หลังจากที่ออกจากอเล็กซานเดรียน่ะ ในที่สุดฉันก็เจอคนหนึ่งในเทรโน เธอเนี่ยโตขึ้นมางดงามมากเลยนะเจ้าหญิง ฉันเนี่ยดีใจที่ได้พบคุณอีกครั้ง Doctor Tot คุณก็ดูดีเลยนะ มาสเตอร์ไซเนอร์ คุณกำลังจะ พาจิงกลับไปงั้นเหรอ ใช่แล้วครับ ผมเนี่ยเสียใจมากในการกระทำของผมก่อนหน้านี้ ยังเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเหมือนเดิมสินะ ผมเนี่ยมั่นใจเลยว่าคุณต้องมีเหตุผลของคุณ แต่ว่าผมก็จะไม่ถามหรอก Super Soft น่ะอยู่ในกล่องตรงหน้านั่นเอง เอาไปสิ ฉันหยิบเลยแล้วกันนะ เอ๊ได้ Super Soft มาแล้วนะคะ นายนี่ไม่มีมารยาทเลย ขอบคุณด็อกเตอร์ก่อนสิ ไม่เป็นไรหรอก มาสเตอร์ไซเนอร์ มาสเตอร์ทอสนี่คือไกอาเหรอคะ อ๋อ นี่คือลูกโลก ใช่แล้ว นี่คือลูกโลก ดาวเคราะห์ของเราไกอา ฉันจำบทเรียนของคุณได้ เธอจำได้ด้วยงั้นเหรอ โอ้ มีคำสองคำที่มักจะถูกพบได้ในเอกสารเมื่อ 500 ปีก่อน คำแรกก็คือ Jewel เพชร และอีกคำก็คือ Summoner Tribe เผ่า Summoner แต่ว่าเมื่อ 500 ปีก่อนเนี่ย คำพูดเนี่ย มันก็หายไปอย่างลึกลับ ในประวัติศาสตร์ นักโบราณคดีเฟเดริก แอช มีทฤษฎีว่าคำว่า Jewel เนี่ย น่าจะหมายถึง Pendant หรือว่าจี้นะคะ ที่ถูกส่งต่อมายังผู้ปกครองของอเล็กซานเดรีย แต่ว่าจี้นั่นน่ะ มันก็เล็กมากเกินกว่าที่จะเรียกว่า jewel หรือเพชรได้ งานวิจัยอีกอย่างก็บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่าง เอโดลอนส์และ หินเวทมนต์ Magical Stone Doctor Tot อันนี้ โอ้ย อันนี้การเด็กตอนเด็ก ผมสั้น เจ้าหญิง คุณกำลังอ่านหนังสือเล่มใหญ่นั่นกันเหรอ ฮ่าฮ่า ฉันเนี่ยอ่านหนังสือทุกเล่มในห้องสมุดนี้มาแล้ว แต่ว่าฉันน่ะมักจะคิดอะไรได้ดีขึ้นเวลาที่มีหนังสืออยู่ล้อมรอบน่ะ จริงเหรอ ฉันไม่ชอบหนังสือ เธอเนี่ยเป็นคนในตระกูลสูงนะ เพราะงั้นมันเป็นเรื่องจำเป็นที่เธอจะต้องศึกษาให้มากๆ ฉันรู้ ฉันรู้ แต่ว่าฉันเนี่ยอ่านหนังสือที่คุณให้นะ มันเรียกว่าอะไรนะ มันคือ อ๋อ I want to be your canary โดย Lord A1 น่ะเหรอ ใช่แล้ว นั่นแหละหนังสือเล่มนั้นแหละ เพราะงั้นฉันก็มีหนังสือที่ฉันชอบแล้วล่ะ <laughs> มันคือนิยาย อันนั้นคืออะไรด็อกเตอร์ อันนั้นคือลูกโลกไกอา มันเป็นแบบจำลองของดาวเคราะห์เราน่ะ ลูกโลกไกอา ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าปราสาทของเราเนี่ย หน้าตาเหมือนทรงกลม <laughs> เราเนี่ยอยู่บนพื้นผิวน่ะเจ้าหญิง เจ้าหญิงงงอีก ใช่แล้ว ดวงดาวเนี่ยให้ทฤษฎีเกี่ยวข้องกับ ก้อนหินและ เอโดลอน นั่นก็คือเหตุผล อ้อ ขอโทษทีนะ ฉันเนี่ยเผลอคิดอะไรเพลินไปอีกแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ แล้วห้องของฉันอยู่ตรงไหนของลูกโลกเหรอ ห้องของเธอเนี่ยมันเล็กมาก เป็นจุดจุดหนึ่งในลูกโลกนี้ แล้วปราสาทล่ะคะ อันนั้นน่ะฉันบอกได้ <laughs> นานแค่ไหนแล้วนะคะ 8 ปีเหรอ เวลามันช่างผ่านไปเร็วเหลือเกินนะ แต่ฉันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมาก ฉันเนี่ยยังคงเก็บสะสมแล้วก็วิจัยของต่างๆอยู่ตลอดเวลา คุณไปพบลูกโลกอันนี้ที่ไหน มันเป็นของโบราณน่ะ มันพังอย่างที่เห็น แต่ว่า ฉันก็ใช้มันเป็นเหมือนหอสำรวจการของฉันเลยนะ ตลกดีใช่ไหมล่ะ มองดูท้องฟ้าจากภายในลูกโลกอีกทีหนึ่งอะ <laughs> ค่ะ ตลกดี เจ้าหญิง ฉันไม่ได้อยากจะมายุ่งกับเรื่องของเธอหรอกนะ แต่ว่า ฉันเนี่ยอยู่ข้างเธอเสมอและตลอดไป ได้โปรดบอกฉันได้ไหม ถ้าเกิดมีอะไรที่ฉันจะช่วยได้นะ Doctor Tot ฉันเข้าใจละ พลังอำนาจของราชินีเนี่ย มันค่อนข้างล้นเหลือเลยทีเดียว โอเค ถ้างั้นมันอาจจะอันตรายหน่อย แต่ว่าฉันจะลองพาเธอไปเลสเซนเดียนะ ยังไงคะ ฉันเนี่ยมียานพาหนะเก่าๆอยู่ ซึ่งมันถูกออกแบบขึ้นมาใหม่เพื่อเหตุฉุกเฉินน่ะ ทางนี้ โอเค เราจะได้กลับไปเลสเซนเดีย ผมก็จะไปกับคุณด้วย อะไรนะ ทำไมล่ะ ผมจะไปหาแบงค์ได้ง่ายกว่าถ้าเกิดไปจากทางอเล็กซานเดรีย ใช่ มากับเราเถอะมาคัส โอเคไหมสไตเนอร์ สไตเนอร์คุยแล้ว ไปช่วยแบงค์กันเถอะ แล้วก็ช่วยแม่ฉันให้กลับมาเป็นคนเดิม ตรงนี้ถ้าเกิดเราออกแล้วก็น่าจะหมดอีเวนต์ในเมืองนี้ก่อนนะคะสำหรับช่วงแรก ทอดบอกว่า ได้โปรดเตรียมการรบไปด้วย มันมี monster อยู่ข้างล่าง แล้วก็ให้เราไปได้เลย โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปเลยนะคะ Gargant Roo คือที่ไหนเนี่ย เป็นเส้นทางเก่าแก่ระหว่างเทรโนกับอเล็กซานเดรีย ทำไมสิ่งนี้มันถูกสร้างอยู่ใต้หอคอยล่ะครับ จริงๆแล้ว Gargant Roo เนี่ยมันถูกใช้มานาน ก่อนที่จะมีการสร้างเรือเหาะด้วยซ้ำ หอคอยเนี่ยมาสร้างทับอุโมงค์ที่ไม่ได้ใช้ต่างหาก อ๋อ แต่มันดูใหม่มากเลยค่ะ ฉันเนี่ยทำให้คุณบิชอป เชื่อว่าควรจะรักษาที่นี่เอาไว้ ฉันก็ไม่ได้ใช้มันเลยตั้งแต่ที่มันถูกปรับปรุงใหม่ ไม่รังเกียจใช่ไหม แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไป เปิดทางเชื่อมต่อ ระหว่างอุโมงค์ก่อน แล้วก็เรียกกากันมา ไหนดูซิ ไอ้ลำดับการเปิดมันทำไงนะ งั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือหาลำดับการเปิดใช่ไหมครับ จริง ไปหากันเถอะ อันนี้ชื่อมอคโคสนะคะ มีจดหมายมาให้มอคโคจากเนสนา จากเนสนาถึงมอคโคส กิมโมที่อยู่ที่สถานีโบเดน ที่เซาเกตน่ะ ส่งจดหมายมาให้ฉันว่าเขาเนี่ยรู้สึกเศร้าที่เห็นแมรี่อยู่กำลังมีความรัก แต่ฉันคิดว่า เขารู้สึกแบบนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่ากิมโมเองเนี่ยก็ตกหลุมรักเหมือนกัน คุปโป ฉันพูดถูกป่ะ <laughs> ฉันเนี่ยก็รู้มาว่าเนสนาก็ชอบกิมโมไม่ใช่เหรอ อ้าว พอเราออกมาปรากฏว่ามี Active Time Event ขึ้นนะคะ อาชญากรรมและการลงโทษ อ่ะสินหน้า <laughs> แล้วหัวหน้ามาอยู่ที่เทโดน่ะ ฉันตกรถอีกแล้ว ฉันต้องตกรถอีกครั้งเนี่ย นี่มันเช้าแล้วนะ แต่มันไม่ใช่ความผิดฉันสักหน่อย เค้กบันของเซาเกตเนี่ยมันอร่อยมากนะ มันอร่อยเกินไป ฉันหยุดกินไม่ได้เลย <laughs> เมื่อไหร่รถที่ไปดินบัมคันต่อไปจะมานะ นั่นฟังดูเหมือนรถกำลังจะมา รถกำลังจะกลับมาจากไอซ์แลนด์แล้วสิ ฉันจะรอตรงนี้ เวลานี้ นายทำอะไรของนายอ่ะ ฉันกำลังรอ cable car อยู่ อ่ะ เพราะงั้นนี่เป็นที่ที่นายเสียเวลาอยู่ตั้งนานสินะ ฉันไม่ได้เสียเวลา ฉันกินเค้ก bun ของเซาเกตอยู่ <laughs> ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ <laughs> บาคุมา ฉันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เพราะว่ามาคัสเนี่ย ไม่ได้ให้คำตอบที่ตรงไปตรงมากับฉัน เพราะงั้นแล้วนี่คือที่ที่นายอยู่ แล้วก็ เมินเฉยต่อคำสั่งของหัวหน้านาย แล้วก็กินเค้ก bun ของเซาเกตเนี่ยนะ อภัยผมด้วยครับ ผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะอู้นะครับ มันถึงเวลาลงโทษ ผมเหรอ รับพลังมัดซุปเปอร์ทอร์นาโดแทนทารัสไป ได้โปรดอย่าได้โปรดไม่ ยอมรับมันแบบลูกผู้ชายซะ <laughs> โดนหมัดทอร์นาโดไปนะคะ <laughs> ตลกสินหน้า อันนี้ที่เราย้อนมาเนี่ย เรากะว่าจะลองมาตีนกตัวนี้ดูนะคะ ว่าตอนนี้อยู่ครบกัน3คนแหละ จะเป็นไงบ้าง อ๋อ สู้ได้ทีละคนอยู่ดีเหรอ เวรกรรมแหละ มันเป็นนกที่แบบต้องสู้ด้วย1-1นะคะเนี่ย <laughs> dagger ทีเดียวตายไป อ๋อ อันนี้เราสามารถ เข้ามาประมูลกับเขาได้ด้วยนะคะเนี่ย มินิซิตคืออะไรอะ นี่เราแบบลองเดินเล่นๆนะ แล้วก็เหมือนมันมีของขายนะคะ เราก็เลยเข้ามาประมูลแข่งกับเขาได้ Fairy Earring เราจะลองแบบว่า ค่อยๆเพิ่มเอานะ คือแบบไม่รีบมากเพราะว่า เดี๋ยวก็จะโดนประมูลแข่งไปเยอะนะคะ โอ้มีคนประมูลแข่งกับเรา นี่มีเท่าไหร่ทุ่มหมดตัว จะหมดตัวจริงๆนะเนี่ย เหลือตังค์อยู่แค่10,000เดียวเมื่อกี้ เฮ้ย มีคน 5,300 ว่ะ 5,400 มา เฮ้ย มันจะหยุดที่เท่าไหร่เนี่ย ตังค์เรามีแค่10,000เดียวนะ ถ้าเราวิ่งออกได้ไหม วิ่งออกวิ่งเข้าใหม่ <laughs> จะได้ reset ตังค์ใหม่ Griffin Heart อ๋อแต่ว่ามันของมันไม่เหมือนเดิมนะเนี่ย เมื่อกี้ไอ้ลิงอะไรเมื่อกี้มันหายไปแล้วค่ะ ไม่ประมูลกันโหดมากเลยแบบ ยกมือกันไม่เป็นว่างเลยอะ หรือถ้าเกิดเราไม่รีบตัดราคามันก็จะแบบขึ้นไปเรื่อยๆป่ะ อันนี้เรากำลังดู mechanic ของเกมอยู่นะคะ ใช่เหมือนถ้าเราไม่ตัดราคาราคามันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะ เราลองตัดราคามั่งดีกว่า มันคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยที่จะประมูลเนี่ย เราว่าไอ้ข้างหลังเนี่ยมันเป็นตัวปั่นแน่เลย แบบพยายามปั่นราคาสูงขึ้นไปเรื่อย ได้มาแล้ว Griffin Heart คืออะไร นี่ไงมันได้มาอยู่ใน Key Item นะคะ เราไม่รู้มันใช้ทำอะไรเนี่ย เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าไหมเนี่ย โอเค กลับมาที่เนื้อเรื่องต่อนะคะ ก็คือเราต้องหาลำดับการเปิดประตูใช่ไหม Sequence Trigger นะคะ แถวนี้น่าจะมี monster เนี่ย มันมีหมอกอยู่ อ๋อ เพราะว่าแต่ก่อนใช้เป็นเส้นทางเดินทาง แต่ว่าพอมีหมอกก็เลยแบบไม่ใช้ ใช้เรือเหาะแทน อันนี้เป็น คันโยกนะคะ ลองโยกดู แล้วก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลองไปฝั่ง ฝั่งนี้ดูกว้างอ่ะ อันนี้แปลว่าให้อาหาร ลองไปดูตรงนู้นก่อน นี่แหละ เป็นที่ที่มีสิ่งยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ หมายความว่ายังไงคะ สถานี Gargant Roo เทโนเนี่ย มันมีรูปร่างเหมือนกับวงกลม เมื่อเรา ดึงคันโยกแล้วเนี่ย Gargant ก็จะวิ่งรอบสถานีไม่หยุด ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่คุณกำลังพูด ถ้าแสดงให้เห็นเนี่ย เธอจะเข้าใจได้ดีกว่านะเจ้าหญิง เธอช่วยดึงคันโยกตรงนั้นหน่อยได้ไหม โอเค เดี๋ยวก่อน ขอวิ่งกลับไปตรงเมื่อกี้ก่อน พักหลังแล้วว่าเราพลาดบ่อยแบบชอบไปกดเข้าอีเวนต์หลักก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็พลาดอีเวนต์รองนะคะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย feed ให้อาหาร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลองไปดึงคันโยกเมื่อกี้ดีกว่า ไปดึงคันโยก อะไรน่ะ นี่หรอ อันนี้คือ Gargant เหรอ แมงมุม อ๋อ นั่นมันอะไรคะ โอ้ เวลาจังหวะดีมากเลย นั่นคือ Gargant แมลงยักษ์ ที่เป็นตัวลากรถโทเลอยู่ ทีเนี้ยเราก็ต้องหยุดเจ้ากาแกนนั่นก่อน ก็คือไปให้อาหารตรงเมื่อกี้ใช่ไหม ไอ้คันโยกนั่นอยู่ไหนนะ คันโยกอยู่อีกห้องนึง แต่ตอนนี้เรา interact ไม่ได้แล้วนะคะ อันน่าจะหมายถึงคันโยกที่ให้อาหารแมงมุม ใช่ อันนั้นแหละ Gargant เนี่ยจะหยุดเมื่อเธอโยกคันโยกนั้น ก็คือกดให้อาหาร อ๋อ Gargant กินแคคทัสเหรอ รีบเข้า เดี๋ยวมันจะกลับไปเดินถ้าเกิดมันกินเสร็จอะ แน่ใจนะว่ามันจะไม่เดินเป็นวงกลมแบบเมื่อกี้ ไม่หรอก ฉันเนี่ยจะไปกลับทางเชื่อมต่อแล้วก็ปล่อย Gargant ออกจากสถานี โอเค ไปเร็วทุกคน สไตเนอร์มาเร็ว ได้โปรดดูแลเจ้าหญิงด้วยนะ มาสเตอร์สไตเนอร์ แน่นอนครับ เจ้าหญิงเนี่ยช่างดูสดใส แต่ว่าเธอก็ยังเด็กแล้วก็ไร้เดียงสา ฉันเนี่ยเป็นห่วงความปลอดภัยของเธอ ได้โปรดพยายามตัดสินใจด้วยตัวเองเมื่อถึงเวลาที่จำเป็น แล้วก็ปกป้องเธอให้ถึงที่สุด ผมเนี่ยเป็นอัศวินที่ถ่อมตัว แต่ว่าผมเนี่ยจะไม่ทำเกินหน้าที่ของตัวเอง นั่นเป็นคำตอบที่ซื่อสัตย์แล้วงั้นเหรอ นายอาจจะทำให้เจ้าหญิงเป็นอันตรายก็ได้นะ ถ้าเกิด ได้แต่บอกตัวเองแบบนั้นน่ะ ผมจะรับฟังคำแนะนำของคุณไว้ครับ ลาก่อนเจ้าหญิง ดูแลตัวเองนะคะ Doctor Tot ฉันต้องรีบละ <laughs> แค่ดึงคันโยกนี้ ปลอดภัยนะเจ้าหญิง ก็คือแมงมุมก็จะเดินออกไปอีกทางนะคะ ในที่สุด ในที่สุด เราก็ใกล้จะไปถึงอเล็กซานเดรียแล้ว มองไม่เห็นเทโน่แล้วเนี่ย ฉันสงสัยจังว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยคิดว่าจะกลับบ้านด้วยยานพาหนะแบบนี้มาก่อนเลย Doctor Tot เนี่ยยังคงมี character ที่แบบเป็นเอกลักษณ์ อุ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันช้าลง เจอ monster แน่เลย ฮะ เอ้า เจ้าหญิงลงไปทำไม อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ งูยักษ์เหรอ นี่คือเหตุผลสินะ อันนี้ก็น่าจะเป็นบอสของ นี่หรือเปล่าโหแล้วก่อนนะ เจ้าหญิง เติม MP ก่อนเลย ตอนนี้สไตเนอร์มี skill Armor Break คืออะไร ก็คือตีเกราะใช่ไหม แต่ว่ามันมีเกราะหรือเปล่า Devil Kiss นี่คือฟาดลงมา โอเค ตีกายภาพนะคะตัวนี้ งั้นเดี๋ยวหญิงใส่ Protect แล้วเราเดาว่าตัวเนี้ย มันน่าจะมีพลังในการใช้พิษแน่เลยนะ ดูจากหน้าตาเหมือนงูนะคะ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ มาคัสติดพิษนี่หว่า เมื่อกี้เพิ่งเห็น เดี๋ยวให้เจ้าหญิงรักษาให้ เหมือนมันตีแล้วมันติดพิษอะ เดี๋ยวจริงโดนแหละ เดี๋ยวนะ เจ้าหญิง โอเค อันนี้ ใส่ให้มาคัส แต่เจ้าหญิงไม่ติดพิษนะเมื่อกี้ อ๋อ เพราะว่าเจ้าหญิงมี ability อยู่นะคะ ก็เลยไม่ติดพิษ อันนี้เราใส่เชลให้มาคัสนะคะ แล้วก็สไตเนอร์ protect หมดแล้ว มาคัสติดพิษอีกแล้ว ขโมยยากมากตัวนี้ เฮ้ยมันหนีไปแล้ว คือเราฆ่ามันช้าไปหรือเปล่า มันเลยหนีไปเลยนะคะ เอาแล้วมันก็พาเรากลับมา อ๋อไม่ใช่หรือนี่อเล็กซานเดรีย โอ้ยในที่สุดเราก็มาถึง ฉันคิดว่า Gargant มันก็คงเหนื่อยเหมือนกันนะ ใช่ มีอาหารให้มันไหม ฉันไม่รู้มาก่อนว่ามีสถานที่แบบนี้ในอเล็กซานเดรียด้วย ไปอยู่ที่ไหนเนี่ย ไปกันเถอะ นี่คืออเล็กซานเดรียจริงๆเหรอ มันต้องใช่สิ แล้วเราจะไปได้ยังไงอ่ะ ถ้างั้น ทางนี้ สไตเนอร์ก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม จริงมาเร็วเถอะ เดี๋ยวก่อน สไตเนอร์ ฉันรู้จักที่นี่ Doctor Tot สอนฉันเกี่ยวกับที่นี่ บรรพบุรุษของฉันเนี่ยเป็นคนสร้างที่นี่เพื่อป้องกันศัตรูไม่ให้มารุกรานเรา Doctor Tot ยังบอกด้วยว่า เจ้าหญิง เราฟังเรื่องของคุณทีหลังแล้วกันนะ อากาศที่นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ เราก็ต้องไปช่วยแบงค์ด้วย ใช่ เราต้องรีบ ไปกันเถอะสไตเนอร์ เอา นี่นายเล่นอะไรของนายเนี่ย ฉันไม่ทำอะไรเลยนะ อย่ามาโทษกันสิ เออสไตเนอร์ โทษเขาทำไมเนี่ย นายไม่ทำอะไรจริงกันเหรอ นายไม่เชื่อฉันกันสิ นั่นไง โดนขัง ตอนนี้เราก็หมดโอกาสที่จะหนีรอดไปได้แล้ว ไหนซอนแอนทอน ฮะ นายหลงกล พวกเขาหลงกลจนได้ ซอน ทอน ฉัน สไตเนอร์ กัปตันแห่งอัศวินพลูโต ฉันกลับมาแล้ว ปล่อยพวกเราไปเดี๋ยวนี้ แย่จังเลยนะ พวกนายทั้งหมดเนี่ยถูกจับ ซอน ทอน ฉันกลับมาที่อเล็กซานเดรียเพื่อจะพูดกับแม่ของฉัน พาฉันไปหาท่านแม่ได้ไหม ได้ เราจะพาคุณไปเจอราชินีบาเน่ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ก็ตาม ราชินีบาเน่บอกว่าให้จับจิงกาเน็ต เธอสั่งเราเอง อะไรนะ โกหก เกิดอะไรขึ้นเนี่ย พวกนี้ยังอยู่ที่เบอร์มิเชียลืมไปเลยนะเนี่ย ลุกไหวไหมเฟรย่า ฉันไม่เป็นไร ค่อยๆลุกแล้วกันนะ แล้วเธอเป็นไงบ้างล่ะวิวี ฉันสบายดี ทำไงดีล่ะ พวกเขาบอกว่า พวกเขาจะไปที่เครล่านั่นเหรอ เราไม่มีทางเลือก เราต้องไปที่เคล่าเหมือนกัน ฉันรู้ว่าเธอจะต้องพูดแบบนั้น เธอจะไปด้วยไหมวิวี นายคิดว่าเราจะรู้อะไรเกี่ยวกับแบล็กเมดพวกนั้นเพิ่มเติมไหมถ้าเกิดเราไปที่เคล่าน่ะ ใช่ ฉันเนี่ยคิดว่าเราจะได้รู้อะไรเยอะเลยแหละ ตราบใดก็ตามที่เรายังตามบาเน่แล้วก็ไอ้คูจ้าคนนั้นไปอ่ะ งั้นฉันไปด้วย เคล่า ฟังดูน่ากินนะ ฉันไปกับคุณด้วยละกัน โอ้โอ แล้วจริงล่ะ แดกเกอร์นั่นเหรอ เออ ฉันเนี่ยไม่ลืมเธอหรอกนะ เธออาจจะไม่ได้มาที่ด้วยซ้ำน่ะในเบอร์มิเชีย แต่ว่าฉันรู้ว่าเราจะหาเธอเจอในไม่ช้าล่ะ เอาละไปกันเถอะ บางคนบอกว่ามันอยู่ในทะเลทรายทางตะวันตกของเบอร์มิเชีย แต่ที่ฉันรู้ก็คือเราอาจจะเข้าไปที่เมืองนั้นด้วยตัวเราเองไม่ได้ โอ๊ยค่อยมีหวังหน่อย เดี๋ยวเราก็ค่อยหาทางเองแหละนะเมื่อเราไปถึงอ่ะ โอ้ แดกเกอร์ เธอไปอยู่ที่ไหนนะ เอ้ย ช็อกโก้ยังรอเราอยู่แล้วเนี่ย น่ารักจังเลย